คลิปนี้นะครับผมมีรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus สีดำหล่อๆแบบนี้มานำเสนอกันนะสำหรับตัวแม็กนะครับได้ของเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด ท้ายเดิมนะครับผมไฟเบรกไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผมมีกล้องมองหลังให้พร้อมไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับตัวกระบะ liner นะครับสวยๆเลยแทบไม่ได้โดนใช้งานหนักเลย ภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำสภาพตึงๆแน่นๆปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบหก สปีดนะครับมาพร้อม Eco Mode Power Mode ให้นะครับจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะครับมีกล้องมองหลังให้พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายได้นะครับผมภายในนะครับสะอาดสะอ้านแล้วก็ใหม่มากๆนะครับผมเนี่ยครับพลาสติกยังไม่ได้แกะ คันนี้กับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสน โลนะครับผมราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นใครที่อยากได้กระบะสี่ประตูออโต้สีดำหล่อๆแบบนี้นะครับอย่าพลาดชมคลิปนี้ให้จบ สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยรถกระบะมือสองนะวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่เป็นตัว Hilux Revo สี่ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นะฮะเป็นตัว Revo สองจุดสี่ นะครับรุ่น E เป็นตัว E Plus นะครับจะได้ในส่วนของตัวหน้าจอแล้วก็ตัวกล้องมองหลังมาด้วยนะครับผมราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับส่วนรายละเอียดตัวรถนะครับจะน่าสนใจยังไงเดี๋ยวผมพามาชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ได้เป็นรถสีดำนะครับก็หล่อๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับผมส่วนไฟหน้าได้เป็นงานโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับ built-in อยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกก็มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีดำให้นะครับผมคันนี้ตัวกระจังหน้านะครับได้เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับตัดกับตัวโครเมียมนะครับผมโลโก้ตัวแบรนด์โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ไฟหน้าไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับผมรถสวยมากปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะครับไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับผมก็เฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งปีละประมาณ หมื่น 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 กว่าโลเท่านั้นนะครับก็ถือว่ารถวิ่งในระดับกลางๆนะฮะไม่ได้เยอะจนเกินไปเพราะเพราะว่าปกติแล้วเวลารถนำเข้าศูนย์นะปีหนึ่งก็เข้าศูนย์อยู่สองครั้งครั้งละหมื่นโลก็เฉลี่ยนะครับเป็น สองหมื่น โลนะครับผม มาดูในส่วนของตัวล้อนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับได้ของเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดแต่ว่าตัวยางเนี่ย ผมเช็คดูแล้วยางมันเริ่มเสื่อมสภาพเดี๋ยวตรงนี้ผมหายางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ ปีใหม่ๆนะครับที่ใช้งานได้ สองถึงสาม ปีเปลี่ยนให้นะครับ ส่วนตัวชายบันไดเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ผิวผ้าเหลี่ยมสันด้านข้างฝั่งนี้คมชัดนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อการันตีได้โครงสร้างหนักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะของเราคัดสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับฝาครอบกระจกมองข้างได้เป็นงานสีโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับผมส่วนกุญแจได้กุญแจหน้าตาแบบนี้นะครับผมนี่ นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะครับผม ภายในนะครับได้เป็นโทนสีดำ นะแผงประตูเดิมนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะครับตัวนี้ได้เป็นวัสดุหมุนนุ่มนะครับเป็นผ้านะครับไว้เท้าแขนกระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมออโต้ฝั่งคนขับมีเซ็นทรัลล็อกให้ครบ ซอกหรือประตูเดิมน็อตไม่มีแกะแล้วก็ด้านแก้มเช่นเดียวกันนะฮะ อาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึงต้องขออภัยนะครับเนื่องจาก ตัวนี้มันย้อนแสงนะครับผม ส่วนพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับ มีในส่วนของรับสายวางสายได้แล้วก็ปรับเครื่องเสียงได้นะครับ พวงมาลัยสวย พวงมาลัยสวยอยู่นะครับไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับกันแดดตรงนี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับพลาสติกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูกันนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน มา นี่ครับสวยงามมากๆนะครับ ตอนนี้ไมล์หนึ่งแสนอ่าหนึ่งแสนหกพันโลนะครับไม่ไม่ถึงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ นี่ครับราคาห้าแสนหกหมื่นเก้าพันนี่ของเรามีใบสคบนะครับมีทุกคันนะครับ นะ ไม่มีการแบบว่าขายโกงราคาหรือว่าปรับราคาขึ้นนะครับเครื่องเสียงเดิมเล่น ดี วี ดี ได้นะครับมีกล้องมองหลังให้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยก็มีเส้นสายการระยะแบบนี้มาให้นะครับ ส่วนไฟ ฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับผมคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยสีดำ นะจะมีตัวเก็บของอยู่สองจุดนะครับตัวนี้เป็นแบบ cool box นะครับไว้ เก็บความเย็นได้นะครับ แล้วก็ถัดนี้มานี้เป็นตัวเก็บเอกสารต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับคอนโซลด้านหน้าตกแต่งด้วยงานสีดำนะสวยๆเลยอันนี้เจ้าของเดิมนะครับติดตั้งในส่วนของตัว เขาเรียกว่ากล้องนะกล้องแต่ผมไม่ไม่ทราบว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับแต่ว่ากระจกเดิมมันก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่า ถ้ามันใช้งานไม่ได้นะครับใครดูคลิปนี้มาแจ้งผมเดี๋ยวผมติดกล้องหน้าหลังให้นะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ออก ถ้ามันใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะตึงๆแน่นๆเบาะก็ไม่มีฉีกไม่มีขาดเนี่ยสวยๆเลย นะได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินี่นะครับเกียร์อัตโนมัติสามารถปัดเข้าหาตัวก็ ใช้เป็นแบบ manual ได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะครับผมไว้ให้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันหรือว่า Power Mode นะครับเพื่อให้ตัวเครื่องยนต์กระฉับกระเฉงมากขึ้นนะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ดูกันที่โครงสร้างกันก่อนนะครับ มาร์คสีแต้มสียูครบน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะเบาะสภาพสวยตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดกว้างๆเลยแบบนี้นะ นี่ นะสามารถดึงลงมาได้ตรงนี้ ที่วางแขนวางแก้วได้ คันนี้ปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมตั้งขายเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปสามารถ add ไลน์เบอร์ได้นะครับเบอร์ผม add ไลน์ได้ ผิวพรรณฝั่งนี้ก็สวยๆ นะท้ายเดิมๆนะครับโลโก้ทุกอย่างมาครบ นะคันนี้เป็นตัว E Plus นะครับผมนะ โลโก้ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าว มีกล้องมองหลังนะครับติดอยู่ตรงนี้มือจับเป็นโครเมียมไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะฮะสวยๆเลย นะสภาพสมบูรณ์หมดนะครับนี่ เดี๋ยวดูในส่วนของตัว กระบะไลเนอร์นะครับกระบะไลเนอร์ดูนี่ครับนี่นะถือว่า สวยมากนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยแทบจะไม่ได้บรรทุกหนักเลยนะครับดูจากตัวร่องรอยการใช้งานของตัวกระบะไลเนอร์คันนี้ นะครับผิวพรรณฝั่งนี้ก็สม่ำเสมอกัน สีบางเดิมโรงงานนะครับผม ไม่มีกับสีมาสีเดิมโรงงานสีดำ นี่ รถได้สีดำหล่อๆเข้มๆแบบนี้นะครับซอกหรือประตูเดิมน็อตมาร์กสีแต้มสีอยู่ครบไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขูดขีดของพวกเครื่องมือช่างใดๆนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันนะอันนี้คือผมเช็คก่อนรีวิวแล้วนะครับได้กระจกเดิมแท้นะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแล้วก็แผงประตูได้เดิมหมดนะฮะรถสวยมากไม่มีช้ำ ซอกหรือหัวน็อตด้านแก้มไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขูดขีดของเครื่องมือช่างนะไม่มีการแบบอุบัติเหตุหนักถอดไปทำสีนู่นนี่นั่นไม่มีแน่นอนนะคันนี้คัดสวยเกรด เอ มาให้แล้วนะครับน็อตไม่มีแกะ ไม่มีขยับ นะครับปั๊มทุกอย่างชัดเจน นะสวยๆเลยนะครับเบาะก็สภาพสมบูรณ์ นะถัดมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างนะครับ มาครับเข้าไปดูห้องเครื่องเครื่องยนต์นะครับเป็นดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ ปะเก็นยางนะครับแท่นเครื่องสภาพสมบูรณ์นะฮะภายในก็แห้งๆไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม นะปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสะอาดสะอ้านนะครับนะล้างไม่มีรอยคราบเขม่าวควันใดๆนะครับ นะโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีแกะนะครับด้านในเช่นเดียวกันนะครับผม เนี่ยครับปั๊มชัดเจนโตโยต้าฝากระโปรงได้เดิมนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จุดเลเบลสติกเกอร์อยู่ครบนะครับไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าสาดสีมานะครับ เนี่ยได้ฝากระโปรงเดิมพวกรูกลมคมกริบนะครับแล้วก็ น็อตไม่มีแกะไม่ขยับนะครับฝากระโปรงยังไม่เคยโดนถอดซ่อมสีหรือว่าทำสีนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเพจนะครับนี่ของตัว Revo จะเป็นแผ่นเพจตัวมกอยู่ตรงนี้แล้วก็เลขเครื่องเลขแชสซีนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะคานด้านแก้มหม้อน้ำฝั่งนี้ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับสังเกตตัวคานแล้วก็พวกนะรูกลมสี่เหลี่ยมพวกนี้มันคมๆนะไม่มีการแบบโดนชนหนักเข้ามาพวกนี้เวลาเอาขึ้นรูปเนี่ยมันไม่สามารถทำเหมือนเดิมได้แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนคานใดๆนะครับเพราะว่าสังเกตจุดคานนะครับคานด้านแก้มฝั่งนี้กับคานหน้าสีจะไม่มีฝั่งไหนโดดนะนี่ไม่มีโดดแล้วก็น็อตไม่มีแกะ คานด้านหน้าก็ตรงๆแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับผมคาน สีสม่ำเสมอกันเดี๋ยวให้ดูเต็มๆนี่ครับ ไม่มีฝั่งไหนโดด คือสีเดิมหมดเลยนะครับคานเดิมไม่มีชนหนักเข้ามานะฮะใครที่สนใจคันนี้นะครับสามารถปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับกับตัว Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ รุ่น E Plus นะครับสี่ประตู เกียร์ออโต้กระบะยกสูง Prerunner นะครับผมราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทนะสนใจติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมได้เลยวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ